สวัสดีค่ะพบกับน้องดรีมนะคะ ในช่องดรีมถนัดกินข่าวไปนี้นะคะ เรามาเล่นน้ำกัน เล่นเลย
เอาเล่นเลย
น้ำร้อนมากอ่ะ
ไหนดูดิ
อู้น้ำร้อน
เฮ้ย นอนเล่นได้เลย โอ้
อู้น้ำร้อนมากเลยอ่ะ
แจ๋ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกหลุมว่ะ
คนมา ออกน้ำไปนี่ อุ้ยร้อนอู้ อุ้ยน่าจะน้ำเย็นนะ ขอ
เดี๋ยววันนี้เราจะ อาบน้ำให้กับเจ้าโดโด้นะครับผม นี่เห็นไหม เดี๋ยววันนี้ ให้โดโด้เล่นน้ำด้วย ตอนนี้ต้องล่ามไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันลง ลงมาในสระนี้แล้ว แล้วมันจะเลอะนะครับผม เดี๋ยวเอาไว้สักพักหนึ่ง
ทันแล้วน่ะ
เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นน้ำกับมันนะครับผม เราจะ สระผมด้วย ยาสระผมนะครับผม
มองไม่เห็นแล้วตา
อันนี้ เอ่อ เราไม่ได้โชว์ยี่ห้อนะครับผม ไม่มียี่ห้อนะครับผม ถ้าใครจะมีสปอนเซอร์แชมพูสุด น้องหมาก็ เอามาให้เรารีวิวได้นะครับผมนี่ <laughs> ยาสระผมน้องหมานะครับผมนี่ เดี๋ยวล่ามไว้ก่อนนะฮะ มันดื้อ เดี๋ยวเราเล่นน้ำในสระก่อนนะ ปิ้ว <laughs> ดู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 เดี๋ยวดูอ่ะเดี๋ยวให้ดูมุมมุมนี้ฮะเห็นไหมอ่าดู อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นโอ้โห
โอ้ โอ้
โดบอกโดอยากเล่นน้ำพ่ออือหือดูดูดูเอาดูดูอ่ะอ่ะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว ต้น ต้นมะม่วงพ่อแต่อันนี้โค่นลูกเดี๋ยวแป๊บนึง บ้านเราก็มีสระน้ำนะครับผม ยู สงกรานต์ปีนี้เล่นในสระ
<laughs> โอ้ยขำ
ดีมานี่ เอามา มาฉีกขา นั่งลงนั่งลงโต๊ะนั่งลง
อืมอืมอืมไม่ดูอย่าลงนะ
อ่ะ
เต้นเต้น
นี่มังนี่ อย่าบังกล้องบังกล้องเออเออโอเค ล้างให้โดก่อนลงไอ้นี่นะ ลงอ่าง อ่ะไป โอ
โอ้
้
อย่าข้ามนะ
ต้องลากไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันวิ่งทั่ว
วิ่งด้วย
ไม่ได้ทรมานสัตว์นะแต่ว่าลามมันนิดนึง
โยดโยดไม่ไม่โอ๊ย สะบัดทำไม ดูมันดิ มันก็จะเป็นแบบนี้เฮ้ยพัน มันเอาไม่ได้
อันนี้เลยดิม ใส่มันเลย
อยู่เฉยๆแซ่ หูเยอะไปไหมไม่เยอะหรอกขนเยอะ อุ้ยอาบน้ำในรอบหนึ่งปี
อ่ะ ใส่อีกใส่อีก ปังกล้อง นั่งละเออ
อู้ อู้อู้ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเหม็ง อุ้ย
เอาไป เอาหนูมาใส่ให้มัน มาใส่ให้มัน นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ใส่เหรอ แล้วพอแล้ว
เอามาใส่อีกใส่อีก ก็ก็
ไปแล้ว น่ะแล้วมันอย่างเงี้ยมันชอบเป็นแบบนี้แหละ ไปแล้ว เข้ามา เออ มานอนเลยนะ
อ่ะ เดินไป
ขนนุ่มมากเลย โอ้ยอย่าสะบัดนะไปไหน น่ะนะมันเป็นแบบนี้แหละ มันเป็นแบบนี้แหละ ฮึมฮึม
<laughs>
อ่ะไปเมื่อกี้เลยนะ
เนี่ยทำไมถึงผมผมถึงต้องต้องล่ามันก็เพราะอย่างเงี้ยเห็นไหม
ของเล่น มานี่เลย ไปแล้วจบเล
โน่นโน่น
ย
นี่ยังสาไม่เสร็จนะ เดี๋ยวต้องไปจับมันอาบ อาบต่อ มานี่ยังไม่เสร็จ
มาตาย
โอ้ ยหมดแล้ว
ดื้อ <laughs> จะหมดแล้วเนี่ย
เอามาเอามาพอแล้วพอแล้วเอาเอาน้ำมาฉีดเอาน้ำมาฉีด
ใช้ของเลยเหรอฮะ จะล้างตัวให้อ่ะ
น้ำไม่แรงเอาเพิ่มน้ำอีกแล้ว เพิ่มอีกนิดนึง
สะบัดเนี่ย
นี่นี่เดี๋ยวพ่อฉีดเลยเอาเข้าตาเข้าตาอ่า หนูอย่าบังกล้องบังไม่อยู่
ไหนดูซิ
เดี๋ยวน้ำที่เหลือเราเอาไปรดน้ำต้นไม้นะครับเราไม่ได้ทิ้งนะ จับมันนั่งลงดู
นั่งนั่งนั่ง แหม
โอเค
ไม่บายแล้ว ไม่บาย ไม่บาย โอ๊ย ทำไมอ่ะเธอเอามาเอาเรื่องเหรอ โอ๊ยเจ็บ โอ้โห ลงมาค่ะ
รีบไปเบาเบาน้ำ อืมไปไหนไม่ได้เราอยู่ใกล้ๆนี่แหละ <laughs>
กลัว
เดี๋ยวเสร็จก็เอาเข้าไปในบ้านต่อนะครับ เนี่ยให้มันนั่งตักเงี้ยให้มันตักเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวมานั่งได้ทำไม
โอ๊ยมันกัดอะ
เออ
ไอ้นี่มันดื้อ มันห้าว มันยังไม่หมดเลย ไม่ต้องเบื่อ
ตอนนี้เราได้อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผมเอ่อสระ สระสระ สระสระผมให้มันอยู่นะครับ เราเราก็ได้สระผมมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วมันก็นั่งจ่อยอย่างนี้เลยนะฮะ <laughs> ไม่ใช่อะไรครับผมโดนล่ามนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปลงเอ่อขี้เลนอีกนะครับผม นี่จากเราที่ เราสระให้มันนะเป็นไงดูมองดูตามันเด็ดูตามันเนี่ยโอ้โหเป็นไงนะมันอยากให้พ่อมันปล่อยนะครับผมอยากให้ผมปล่อย ไม่อยากให้ล่ามนะครับ น้องดิมก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะโอเค <laughs> แล้วไว้พบกันคลิปหน้านะครับผมยังไงก็ฝากเจ้าโดโด้ไว้อีกตัวหนึ่งนะครับผม
นั่นนะ
<laughs> ครับผมสวัสดีครับ